มองสิ่งดีๆให้มากกว่าสิ่งร้ายๆในชีวิต ไม่ใช่ให้ข้ามปัญหา แต่ให้แก้มันด้วยพลังงานดีๆ เพราะกำลังใจและกายจะมีมากกว่าการคิดแต่เรื่องร้ายๆเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีกันย์ และลัคนากันย์ก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวกันย์เป็นช่วงเวลาที่จะได้เปลี่ยนมุมมอง และกลับมาควบคุมชีวิตของตัวเองอีกครั้ง ไพ่บอกว่าคุณอาจผ่านช่วงที่รู้สึกชะงัก หรือไม่แน่ใจมาสักพัก แต่ตอนนี้คุณกำลังจะมองเห็นทางออกใหม่ที่ชัดเจนขึ้น ทุกสิ่งที่เคยทำให้ลังเลกำลังจะคลี่คลายด้วยความเข้าใจ และหัวใจที่พร้อมเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา ไพ่ใบแรกคือ The Hanged Man ไพ่ของการหยุดเพื่อเรียนรู้และมองชีวิตจากอีกมุมหนึ่ง บางคนอาจอยู่ในช่วงที่ต้องรอ หรือยังไม่สามารถเดินหน้าบางเรื่องได้ในทันที แต่ไพ่บอกว่านี่คือช่วงพักเพื่อเติบโต คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมบางสิ่งต้องเกิด และมันกำลังพาคุณไปสู่ทางที่ถูกต้องกว่าเดิม ไพ่ใบนี้ยังเตือนให้ใช้เวลานี้ทบทวนอย่างสงบ เพราะเมื่อคุณเห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้น คุณจะรู้ว่าควรปล่อยหรือรักษาอะไรไว้ ต่อมาคือไพ่ The Chariot ไพ่แห่งความมุ่งมั่น การควบคุมและชัยชนะหลังความอดทน ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะกลับมามีพลังอีกครั้งหลังจากช่วงหยุดนิ่ง คุณจะสามารถจัดการสิ่งที่ค้างคาได้เด็ดขาด และกลับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ บางคนอาจได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ เช่นงาน โครงการ หรือแม้แต่เป้าหมายส่วนตัวที่รอมานาน ไพ่ใบนี้ยังสื่อว่าคุณจะชนะด้วยสติ ไม่ใช่อารมณ์ ขอแค่เชื่อมั่นในทิศทางของตัวเอง และไพ่ใบสุดท้ายคืออัศวินถ้วย ไพ่แห่งความอ่อนโยน ความรัก และการเปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามา ไพ่ใบนี้ทำให้พลังของคุณสมดุลมากขึ้นหลังจากช่วงที่การผลักดันและต่อสู้ เป็นพลังของหัวใจที่กล้า และอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน บางคนอาจได้รับข่าวดีจากคนที่ให้ความรู้สึกดี หรือมีคนเข้ามาสนับสนุนอย่างจริงใจ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกอยากสร้าง อยากเริ่ม อยากรักชีวิตมากขึ้นอีกครั้ง เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้ง สาม ใบ The Hanged Man The Chariot และอัศวินถ้วย ไพ่กำลังบอกกับชาวกันย์ว่า คุณกำลังผ่านจากจุดที่นิ่งและไม่แน่ใจ ไปสู่ช่วงที่รู้ชัดและกล้าที่จะลงมือทำ ความนิ่งในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ใช่ความล่าช้า แต่คือจังหวะที่จักรวาลให้คุณได้ทบทวนเพื่อจะวิ่งต่อให้มั่นคงกว่าเดิม และในสัปดาห์นี้ คุณจะได้เห็นว่าความพยายามและหัวใจที่อ่อนโยน สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการดูดวงส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ